เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม Facebook เพื่อ และ YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องคุณค่าของความมืดมาแสดง เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาและใจ คุณค่าของความมืด คุณเคยเจอเหตุการณ์นี้บ้างไหมที่จู่ๆไฟก็เกิดดับในตอนกลางคืน และเราต้องอยู่ในห้องที่มืดมิดปราศจากแสงจากไฟฟ้า มีแต่แสงสว่างจากเทียนไขเป็นเวลาหลายชั่วโมง ต้องถือว่าคุณโชคดีที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้า เพราะช่วงเวลาที่ได้นั่งอยู่ในห้องที่มีแต่ แค่แสงสลัวสลัวจากเปลวเทียนนั้น ทำให้เรามีเวลาได้คิด นู่นคิดนี่เกี่ยวกับตัวของเราเองและช่วงชีวิตที่ผ่านมา มองเปลวเทียนไปก็คิดไปว่าเทียนที่ถูกเผาละลายเหลวหายไปแล้วนั้น ก็เปรียบเหมือนอดีตที่ผ่านมาของเรา ให้ย้อนกลับมาเพื่อแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ เทียนส่วนที่เหลือก็คือปัจจุบันและอนาคตที่เรายังมีเหลืออยู่ ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าณปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เราทำให้ตัว ได้สมกับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วหรือยัง เราได้ทำตัวให้เป็นคนที่มีคุณค่าพอ ให้สมกับที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่หรือเปล่าและเราจะทำอะไรต่อไปเพื่อให้พ่อแม่ของเราได้ภูมิใจในตัวของเรา ความมืดก็ไม่ได้แย่ไปหมดเสียทีเดียว อย่างน้อยในค่ำคืนที่ทุกอย่างมืดมิดไม่มีแสงไฟแต่ใจของเรากลับสว่างไสวด้วยสัจธรรมของชีวิตเพื่อนำพาตนเองไม่ให้หลงทางหลงผิด ให้ใช้ความรักสติเมตตาและปัญญา เพื่อนำพาให้ผู้อื่นได้พ้นจากความทุกข์ ให้ถามใจตนเองว่า เราพร้อมจะแบ่งปันอะไรเพื่อให้ผู้อื่นได้มีความสุขถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก็ตาม ใจที่สว่าง แล้วจะไม่มีวันที่จะกลับไปมืดอีกเพราะปัญญาจะช่วยนำพาให้มีสติที่จะคิดและทำแต่สิ่งดีๆโปรดร่วมกันชนโลงโลกนี้ให้สว่างให้เป็นโลกที่สวยงามด้วยจิตใจงดงามที่มาจากข้างใน ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพติปัญญาผู้ฟังด้วยดีจำได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม ยูทูบ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญเข้าหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านเทอญ ขอเจริญพร